Girl, I got you so high, and I know you like. So come on, push it on me if it feels alright. Wanna drop it low and bring me up. No, she doesn't mind. She doesn't mind. She doesn't mind. Girl, I got you so high.
สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับต้อมสุรศักดิ์นะครับ กับช่อง คิงซ่า Channel Thailand truck นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูรถเสี่ยเต๋า 12 ล้อนะครับ 240 12 ล้อหล่อๆ ไอเล่เสี่ยเต๋าเล่เล่ เสี่ยเต๋าไว้ไหน วิ่งงานทุกวันครับวันนี้เรียนทุกมือครับผม เดี๋ยวนำหาเจ้าของรถก่อนครับ อ้าว ช่างนั่น โอ้เฮ้ยหยัง
เจ็ดต่อ
ใส่ อย่างทอกันเลย
ตากไหม
โอ้ยตีสแตนเลสเลย
บ้าน
อยู่ใส่อะไรเจ้าของรถไปใส่เห็นแต่รถ
คุณนี้
แต่ตัว คนสีอย่าง
มังกรมังกรมังกร
เมืองสร้างเตาเสียเตาเห็นยังครับ โอ้เห็นมังกรว่าซั่น
มันเก็บมังกร
ตีนบางไหนมัน
หลังคา
โอ้
เฮ็ด
เอาสีนี่ดิคือสีอย่าง
บ่เดี๋ยว
สีนึกว่าเฮ็ดสี
มันเลี้ยงเฮ็ดเป็นลายมังกรหมดเลยเนาะเฮ็ดเป็นหยังบอก
โอ้บางเสียเตาเฮ็ดมังกรติดหลังคา
โอ้ผมกำลังลงสีขึ้นเลย โอ้ย โง่อยู่เนาะไปเนาะ
มันอยู่หม้องไหนมันนี่มังกรตัวนี้
อยู่ข้างหลังคา ไป
มันขึ้นใส่ยังมามันขึ้น
เขาไปลงคู่เมือง
ฮะ
เขาไปลงคู่เมืองไปเขาสาร
สารไปลงคูเมือง เครื่องรถมีของหมดเลย
บัว รถเปล่ารถเปล่า
มันเนี้ยอันนี้ห้องเพื่อนเอาซีได้ลงมาเนี่ย
เขียวสีห้อง
อ๋อ
หลายสีอยู่ดิ
เยอะเอาไว้ลงหลายสีอยู่
ต้องเป็นสีมังกรหมดแล้วเนาะ พญานาคหมดแล้ว
ออกไปเมืองรถกันครับ โอ้ เฮ็ดหยังทางนี้ เฮ็ดหยังตัวนี้ เฮ้ยเลย อันนี้เฮ็ดหยังนี่
โอ้ลองขึ้นก่อน
บางในมันนั่น ฮะพี่นึกว่า <laughs> ของกันนี่
โอ้ไปเองเดี๋ยวก่อนนะ
เฮ็ดสูตรอย่างนั้น เฮ็ดสูตรได้นี่เอาออกว่าพักอ่ะ ฮะ
พอครับโล่ง
เอาพักออกว่า
แล้วที่มัน
แปดวะ เสียออกแล้ว
กูไปหรอกกูยุ่งอ่ะ
เดี๋ยวมาเบิ่งรถสร้างเตาครับรถเสี่ยเต๋า บริษัท ประสบผลโลจิสติก นะครับนี่ครับ สนใจนะครับอยากใช้บริการนะครับบริษัทประสบผลโลจิสติกขนส่งสินค้าทั่วไทยนะครับ อันนี้เป็นระบบถุงลมนะครับผม12 ล้อ ตัวนี้เป็น12 ล้อ ถุงลมโรงงานนะครับ ถุงลมแท้โรงงาน FVS FVM เนาะ240โอ้ แต่ท่อใหม่เอ้ยมัน เดินท่อใหม่ ปาก4 นิ้วครับ โอ้โห สเตนเลสอย่างดีตัวนี้ รถเสียเตานี่ นะครับ นี่ก็จะเป็นกระบะโลครับสูงน่าจะ ความสูงน่าจะประมาณ2 เมตร 30 2 เมตร 2 เมตร 10 2 เมตร 20นี่แหละ ไม่แน่ใจครับ อันนี้เป็น เพลาเดียวนะครับ เป็นเพลาเดียว ส่วนด้านข้างนะครับด้านข้างก็จะมีโจ๊กเกอร์นะครับ ตัวอะไรก็เรียกเอ้ยเขาใช่ โจ๊กเกอร์ไหมเขาเรียกโจ๊กเกอร์ไหมครับ ตัวนี้ ข้างหน้าก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับประสบผลโลจิสติกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์เดี๋ยว หาก่อนมันบัง มงคลชัยอะไรแต่งนะครับ เนี่ย เฮ็ดไอ้ ปันฝนเขาห่างแล้วเบิ่งนี้ เจ้าของรถมาใส่เด้อปานน้ำฝนน่ะ เอามาสติกเกอร์ เต๋า เอาให้เสียนั่นนำ โอ้ยเฮ็ดปานน้ำฝนเขาห่างแล้วมาใส่เด้อนี่ <laughs> เฮ็ดปานน้ำฝนหลุดวะ เดี๋ยวเอาสติกเกอร์ก่อนครับ เอาสติกเกอร์เสียเตาก็ช่างนั่นก่อน สติกเกอร์เนี่ยสองชุด นี่สองอันใหญ่สอง อันนี้ก็ จะเป็นสติกเกอร์ช่องนะครับก็จะมี สองชุดนะครับเดี๋ยว นี่ครับก็จะเป็นแบบ สองแบบ เอานี่ สองแบบ ให้ช่างนันชุดหนึ่ง นะครับ อันนี้ชุดหนึ่ง
อันไหนสีอ่ะ
เดี๋ยว นี่ครับ
แม่สีเอฟเฟกต์น้อย
นี่ สติกเกอร์ให้เสียเตานะครับสองชุด นะครับสำหรับ คลิปนี้ครับ ก็ขอจบ ขอพ่อเพียงแค่นี้นะครับ มาล่างเอามือล่างเอาท้ายไม่ก็ได้ <laughs> เจ้าของรถไปใส่นะครับป้าตำบล <laughs> ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับฝากกด Subscribe ในด้วยครับผม สำหรับของช่อง คิงซ่า Channel Truck Thailand Thailand Truck ครับผม ครับสวัสดีครับ
Shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. I'm in With your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I.